ต่อให้นานเพียงใดรักแท้ก็ยังคงเป็นรักแท้ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา ถึงแม้บางครั้งชีวิตต้องเจออะไร
สวัสดีครับ ผมนาวาอากาศโทวรุต วรรณวิไลชื่อเล่นชื่อแม็กครับ
เวลาที่ล่วง
ก็สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงกาญจนาประมงนะคะ หรือหมอเก่งค่ะ
ประวัติคร่าวๆกับตัวผมนะครับ ก็มีพี่น้องด้วยกันทั้งหมด 4 คน ผมเป็นคนที่ 3เริ่มต้นเรียนที่โรงเรียนอนุบาลสตูลจนกระทั่งจบ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็ที่โรงเรียนอนุบาลสตูลนะครับ จากนั้นก็ไปศึกษาต่อที่โรงเรียนสตูลวิทยา แล้วก็ไปสอบ เข้าโรงเรียนเตรียมทหารนะครับ
จริงๆแล้วพื้นเพก็เป็นคนสตูลนะคะ อยู่สตูลมาตั้งแต่ จำความได้ก็ตั้งแต่เรียนอนุบาลประถมที่โรงเรียนอนุบาลสตูลนะคะ ส่วนมัธยมก็เป็นศิษย์เก่าโรงเรียนพศนี่เองนะคะ ส่วนม.ปลายก็โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยสตูลค่ะ หลังจากนั้นก็ไปต่อ ศึกษาเป็นแพทยศาสตร์บัณฑิตที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะคะ
เจอกันครั้งแรกกับเจ้าสาวใช่ไหมครับ เจอกัน ผ่านจากการแนะนำของพี่ชายครับพี่ชายก็แนะนำให้รู้จักให้เบอร์อะไรมาแต่ผม ให้อีเมลให้อะไรมาก็ตอนนั้นก็เริ่มคุยกันทางเมล ตอนคือคุยกันแรกๆก็ยังไม่เห็นหน้าก็คุยกันทางเป็นเทคเป็นข้อความธรรมดาครับจนมันทางเจ้าสาวก็ลงภาพรูปภาพลงโปรแกรมของ Friendster ผมก็เห็นก็ น่ารักดีก็น่าจะสานสัมพันธ์ต่อนะครับ
จะเจอกันครั้งแรกเลยที่กรุงเทพ ตอนนั้นพา พ่อไปตรวจที่โรงพยาบาลศิริราช ก็นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้เห็นหน้า จุดเริ่มต้นจริงๆอาจจะมาเริ่มตอนที่มาเรียนที่กรุงเทพมากกว่า ก็ได้ ใช้ชีวิตประจำวันร่วมกันมากขึ้น มารับไปทานข้าวบ้าง มีการนัดไปออกเดทไปเที่ยวตามต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนสมัยที่ไปเรียนต่อเฉพาะทางที่กรุงเทพ ตอนนั้นก็เริ่มเรียนรู้นิสัยใจคอกันค่ะ ความประทับใจเหรอคะ ถ้าให้พูดถึงความประทับใจเนี่ย โอ้โห มันเยอะมาก <laughs> ความประทับใจเริ่มต้นจากความแตกต่างจริงๆค่ะ เพราะว่าโดยส่วนตัวแล้วค่อนข้างจะแตกต่างกันเยอะ เกือบทุกๆเรื่อง แต่สุดท้ายความแตกต่างก็ทำให้เรามาจูนตรงกลาง จนเรารู้ว่าเราสามารถที่จะ คบกับใครคนหนึ่งได้เขาไม่ต้องมาตามเราเราไม่ต้องตามเขา พี่เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่เข้าใจ เกือบทุกเรื่องข้อดีคือเป็นคนใจเย็นมากคือตัวเองเป็นคนใจเย็นแล้วแต่พี่เขาใจเย็นกว่าเยอะค่ะ ส่วน เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นผู้ใหญ่ คือเหมือนเป็นได้ทั้งเพื่อนแล้วก็ พี่ชายแล้วก็เป็น บางครั้งก็เหมือนเป็นคนที่แบบให้คำปรึกษาเราได้ตลอดอะค่ะ อืม
สำหรับความประทับใจกับเจ้าสาวนะครับ เรื่องหน้าตาไม่ต้องพูดถึงครับหน้าตาดีมันเป็นธรรมชาติของผู้ชายที่ชอบผู้หญิงหน้าตาดีเป็นเรื่องปกติแต่ว่าหน้าตาดีอย่างเดียวคงไม่พอ เราก็หลังจากที่คุยกันมามันก็เริ่มเข้าใจอะไรกันมากขึ้นน้องก็เป็นคนง่ายๆไม่เรื่องมากแล้วก็ที่สำคัญคือพูดจาไพเราะอ่อนหวาน เรียบร้อยเป็นกุลสตรี ทีเดียวต้องบอกว่าทีเดียวยกเว้นเรื่องทำอาหารนี่ก็ไม่เป็นไรนะครับเรื่องทำอาหารน้องธรรมชาติของผู้หญิงแม่บ้านรุ่นใหม่อันนี้เราเข้าใจได้ว่า ผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยมีเวลาทำอาหารนั้นไม่มีปัญหาสำหรับเรื่องอาหารแต่อย่างอื่น ดีมากครับเพียบพร้อมน่ารัก
บอกอะไรไหม
พี่ก่อนก็ได้ สำหรับสิ่งที่จะบอกกับเจ้าสาวในวันนี้นะครับก็คือ ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรเลยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนแปลงใดๆทั้งสิ้นผมเข้าใจความเป็นเขาแล้วก็รับได้ทุกอย่างในความที่เป็นตัวเขาอย่างเงี้ยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อผมหรือเพื่อคนอื่นให้เขาเป็นตัวของเขาอย่างเงี้ย มันก็เป็น ถือว่าเป็นความสุขของเขาอยู่แล้วเราไม่ได้ไปต้องไปเปลี่ยนแปลงเขา ที่สำคัญคือเราได้ดูแลเขาโดยที่ไม่ต้องไป อะไรนะเขาเรียกว่า ไปบังคับเขา นะครับ
อยากบอกอะไรเหรอคะ ก็อยากบอกพี่เม้งว่าขอบคุณที่ยอมรับในตัวเราได้ คือคนภายนอกอาจจะมองว่า โอ้ยเป็นคนดูเรียบร้อยใจเย็นเป็นคน น่าจะไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าจริงๆแล้วคนทุกคนมันมีความคาดหวังเวลาที่เราคบกับใครสักคนหนึ่งอะค่ะก็พี่เขาเป็นคนที่ยอมรับในตัว ที่ ที่เก่งเป็นได้ทุกอย่างไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยตรงนี้ก็ขอขอบคุณจริงๆค่ะแล้วอาจจะมีบางครั้งที่ไม่เข้าใจหรือว่าทำให้รู้สึก เสียใจบ้างก็อาจจะ ขอโทษด้วยค่ะ
ต่อให้นานเพียงใดรักเธอก็ยังคงเป็นรักเธอ ไม่มีวันจะแปรหรือน้อยลงไปตามเวลา